สวัสดีครับ มาดูวิธีคิดที่ผมแต่งทางใบนะครับหนึ่งเวลาผมแต่งเนี่ยผมจะดูใบว่าเขายังมีคุณภาพหรือไม่เป็นหลักนะครับ ถ้าเขายังสังเคราะห์แสงได้ผมก็ไว้นะครับ แล้วก็เวลาผมตัดนะครับ ก็จะ ให้เพื่อนลองสังเกตนะครับเห็นไหมมันจะมีช่วงป่องนะครับ แล้วก็ช่วงแหลม ช่วงป่อง แล้วก็ช่วงเล็กขอด ผมจะตัดตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ ก็จะเป็นหลักวิชาการของ มหาลัยแห่งหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันครับ ก็ค่อนข้างได้ผลจะทำให้ต้นนี้ค่อนข้างพองนะครับ แล้วก็เวลาเราตัดมาเสร็จเราทำยังไงนะครับพอปาล์มเริ่มจะมีทางใบที่จะปูได้นะครับ ให้เราตัดเฉพาะหัวนะครับ ส่วนนี้ออก แล้วก็ เอาไปไว้กลางอกในจุดที่เราไม่เดินนะแบบนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านถามว่าทางใบ หายหรือคว่ำนะครับ ส่วนตัวชอบการคว่ำแบบนี้เนื่องจากเวลาเราทำงาน เวลาเราเหยียบแบบนี้ครับเขาจะไม่แทงเท้า แต่ถ้าเราหงายมันจะมีบางจุดที่แหลมนะครับ บริเวณกาบแบบนี้ครับเขาจะตำเท้าได้นะครับ โดยประสบการณ์ทางนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเอาที่ท่านชอบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแปลงใหญ่เรามักจะเก็บแล้วก็ปูตามทางเดินนะครับ แต่นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งฮะแปลงตัวนี้อายุหกปีกว่า แล้วก็การทำงานแบบนี้ค่อนข้างจะเร็ว ก็คือตกตรงไหนแล้วก็ฟันตรงนั้นเลย แล้วก็ให้เขาทับไปเลยนะครับ ก็มีการจัดบ้างถ้าตรงไหนหญ้ารกนะครับ หลักการที่ผมทำก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ